ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับพี่น้องเด้อสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับแม่แยกลูกครับพี่น้อง ห้องบ่บ่ห้องคนบ่กินหญ้าเลยครับพี่น้องนะ ห้องหาลูก นี่ล่ะ เบิ่งครับแต่มืออื่นมือเฮือก็ นิ่งดอกนี่เบิดหาลูกอยู่ เอาแต่ปล่อยลงให้หน้าก็บ่ปล่อยดอกว่ามันบ่นิ่งมันได้ยานมันไป ครับนี่มันสิต่างกัน แต่ละตัวนี่ บ่คือกัน ทั้งตัวนี่เงียบปิดแล้วครับบ่ไปหยังบ่ห่วงบ่หยังกินหญ้าแต่ตัวนี้บ่บ่กินง่ายๆเลยห่วงอยู่ ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับนี่ เครื่องดำเครื่องโบดเดอร์รับประกันแข้งขาให้ครับ สิบห้ามือพี่น้องเด้อ นี่ให้หมุนกล้องเอาไป มันยางแบบ นี่ คือเรื่องน้ำใจลางนี่ครับนี่ เรียบงามทั้งกูหนากูหลังหางกันเลยขอเข้าลงมาครับงัวลูกโตที่สองครับ แยกไปนมดีนมซีบ่มีจริงนมไข่ๆคัดๆครับ นี่ก็ผมว่ามันก็สิได้เร็วกว่าแม่สาวอยู่นะก็แล้วแต่คนมักครับ แม่สาวก็ต้องใช้เวลาสองสามปีสี่ปี นี่เอาไปทับเลยให้มันทับมาแล้วบ่ฮู้เด้อครับพี่น้องนมนมดีเด้อครับ นมซีบ่มีติ่งครับ เปิดราคาไว้ เก้าพันเก้าร้อยนะครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องถือว่าถูกนะแมงว่าครับนี่ เราก็ว่ามันตัวน้อยนะได้ลำใหญ่ลำยาวดี จอยแน่ธรรมดาลูกเห็นนมครับก็ถือว่าก็บ่ถือว่าน่าเกลียด ธรรมดาว่าออกขอกใหม่ ลูกเห็นนมเห็นหยัง เก้าพันเก้าครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพูดคุยกันครับ แล้วแต่ใกล้ไกลครับพี่น้องเด้อ นี่ ผมบอกพ่อไปเลี้ยงไปเจ็บไปท่อมอยู่หรอกมันราคาบ่สูงครับพี่น้องว่าบ่ถึงหมื่นนี่แหมแม่งัวครับเนาะ บำมันหูกินเนี่ยครับ ไทยกลางไปหาใหญ่บ่มันไทยน้อย นี่ครับหน้าก็ถือว่างามดีอยู่ คอขาดำนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่คักๆพิจารณาเบิ่ง ครับลางเทื่อมันก็ บ่คักปานใดลางเทื่อก็มันบ่นิ่งมันก็ถ่ายบ่ได้ดีครับนั่นล่ะ นี่ครับพี่น้อง มา เก้าพันเก้าร้อยครับ สุดคุ้มครับพี่น้อง แม่งัวบ่แม่นลูกงัว บ่แม่นแม่น้อยนะนี่เพียงเอิกผมนี่ กลางไปหาใหญ่ ร้อยสามห้าร้อยสี่สิบนี่บ่น้อยนะได้ยาวอาลาดดีพอนี่เบิ่งครับพี่น้อง มา นมดีดีนะครับนมเลี้ยวดีดี นมซีดีดี เรื่องย้อนดีคือกัน คือว่าบ่ขี้ลายนะ เครื่องดำเปื้อเปื้อเครื่องดำเครื่องบด ห้องมันอยู่ว่าซั่น นี่ก็ธรรมดานะคือฮอดโลกอ่ะ ก็ปล่อยลงไปหาหมู่ให้หน้าดอกขี้คร้านเดียวขึ้นมาครับ เดี๋ยวไว้เทิงนี้แหละ เอาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ โตก่อนได้ก่อนครับ นี่ พอเลี้ยงพอเจ็บอยู่นะ แม่งัวครับเนาะโอ้ยลูกงัวเนาะ ครับ โทรมาหลายครับโทรถามหาแม่สาวแม่สาวบ่ได้หรอกครับมื้อนี้ก็เลย หาบ่ได้ หายากอยู่ที่หางัวก็ได้ ครับ หลายไปแล้วงัวแต่เขาเจ้าบ่ขายให้เราเฮ็ดได้ ครับ ขายก็บอกราคาสูงก็เฮาสิมาขายอีกเฮาสิขายได้จั่งใด นี่แหละ ก็เลยเอาเว้าบ่ได้เลยลำบากเลย คำเดียวคือคำเดียวเลยกูสิขายสามหมื่นคือสามหมื่นเลยเด้ครับ ตั้งหน้าตั้งตาว่าสิไปเอาแล่นไปฮอดร้อยกิโล ต่อบ่รถพอบาท แต่ขี่รถหนีเสียเวลาเสียน้ำมันบอกตรงๆซะ โทรหาหลายโพดครับ ต่อไปผมก็สิบ่ไปแล้วบ่มีเวลาไปแล้วก็บ่ได้งัว นั่นล่ะ ซื้อยากอยู่เด้ครับ ว่าราคามันบ่ตรงกัน ต่อบ่รถจักบาทนี่มันก็คือคือมันบ่แม่นซื้อแม่นขายกันหรอกครับกันมันบ่มีหรอกครับ ซื้อขายกันสิมาเปรียๆคำเดียวเลยมันบ่มีครับหาบ่ได้อะ เดี๋ยวมองขายเลยเด้อมองส่งเลยมันบ่มีทางครับขายงัวมานี่เป็นหมื่นตัวล้านตัวหรอก ครับต้องมีการพูดคุยกันต่อรองกันคือเก่าใส่ไกลกันเลย แต่ถ้าสิลดหน่อยลดหลายคือความพอใจ นอกจากแต่ลูกค้าว่าโอ๊ยบ่ต้องลดให้ผมดอกเด้อมาส่งผมโลดมันไกลผมเข้าใจจังซั่นก็มีคือกัน ก็ขอขอบคุณหลายๆแบบนี้ก็ได้ไปฮอดแถมค่าน้ำมันให้พร้อมจังซี่ก็มี ก็มีคนซื่อคนดีอยู่ครับคนเข้าใจเหตุการณ์ แต่โดนๆพ้อเทื่อนึงครับปีหนึ่งสิพ้อผู้หนึ่งอยู่ดอก ที่บ่ต่อแถมค่าน้ำมัน ครับผู้นั้นก็โอ้ย แต่ว่าเฮาขายให้บ่ได้จนเฮาไปให้บ่ได้จนบ่เหลือหยังผู้ไปก็เลย แต่ฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มยังมาต่อเฮาอีกลำไรอยู่หั่นโอ้ย เที่ยพ่ออยาก ขี่เอางัวแล่นกลับบ้านบ่ได้กันมันบ่ได้ไปแล้ว นี่ก็ว่าได้ไปแล้วก็เลยให้กัน นั่นแหละมันมีหลายรูปแบบครับพี่น้องคือบอกให้ฟังจำให้ฟังเด้อครับนั่นแหละ ครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยครับ เก้าพันเก้าร้อยพูดคุยกันได้ต่อรองได้แล้วถ้าไกลๆครับ ครับขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ